บรรยากาศหน้าห้องน้ำนะครับ วิดีโอ
พี่ผู้ชายเข้าห้องน้ำผู้หญิงด้วย
จริงหรือเปล่า
อะไรอะ
วันนี้เป็นงานมงคลสมรสไม่ใช่เหรอ
ใช่
ไม่ใช่
เอาจริงๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวนี้ จริงแล้วเนี่ยฮะ งาน
ไม่เขาจะประกาศแต่งงาน เขาจะประกาศแต่งงาน
จริงแล้วงานนี้เป็นงานหลักนะครับของการเปิดตัวคู่รักคู่หนึ่ง
คู่ไหนครับคู่ไหน
ตอนนี้ไม่อยู่ตรงนี้นะครับนั่งอยู่ตรงนู้น
พี่แมวสวัสดีค่ะพี่แมว
เดี๋ยวกล้องนี้เราก็ได้ไปที่ตรงนู้นได้เลย ครับ
พี่แมวมาเปิดงาน
ใจเย็นเดี๋ยว